กำลังจะไป สวัสดีจ้า ตอนนี้ก็ถึงทะเลแล้วนะคะ ตอนนี้กำลัง จะไป อาหารเช้ายุคโควิดก็จะประมาณนี้ค่ะ ปกติ โรงแรมจะเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ แต่ด้วยโควิดอะไรด้วยก็ จะได้เป็นเซตๆอย่างนี้นะคะ ทานอาหารเช้ากันค่ะ ค่ะ ทานอาหารเช้าในโรงแรมนะคะ นั่งริมทะเลด้วยบรรยากาศดีนะคะ มีบุฟเฟ่ต์เอาอาหารเช้ากันที่นั่น